กะปินะพี่เซนไม่เป็นไรเพิร์ด
เรียบร้อยแล้วคำมันเริ่มเลยครับแล้วผมจะเป็นลมครับพี่
แล้วเพิร์ดได้ลิ้มรสชาติกะปิจากปากพี่แล้วเป็นไงบ้าง ได้ลิ้มรสชาติกะปิจากปากพี่แล้วเป็นไงบ้าง
สุดๆครับพี่สุดๆเบื้องหน้าภาพอีกแบบหนึ่งข้างหลัง ล้อเล่นล้อเล่นครับปากพี่เซนหอมอ่ะ
ดีฮะดีฮะ
ผมก็ไม่กล้าหยอดเยอะครับเห็นพี่ก็บอกเสียงมาก
หวานไหม
ได้นะครับ หวานมาก
ชิมบ่อยเหรอฮะ
ไปชิมกันไหมครับพี่ หิวข้าวหิวข้าวตอนนี้
อ๋อ
มาทางด้านนี้บ้าง
หันไปด้านนู้นบ้างโอเคฮะ อะไรนะครับ แม่นุกแม่นุกครับแม่นุกแม่นุก เพิร์ดเพิร์ดเพิร์ดไวแม่ไวแม่เลย
ฝากแฮชแท็กด้วยนะครับพี่เป็นแฮชแท็ก
อ่าเพิร์ดบอกเลยครับ
D B D I I ด้วยนะครับ
ครับ
อีกอันนึงเป็นแฮชแท็ก D I I N I S T A
ดิสต้าครับดิสต้าโอเค
This Nita อ่า
พูดพูดตามพี่เลยครับดิสต้า
Nista
โอเคครับดีมากดีมาก
ไอ วันนี้ร้องเพลงจะเป็นลม
ตกลงเตี๋ยวเตี๋ยวรูได้ยังพูดเตี๋ยวรูได้ยัง
เตี๋ยวรู
โอเคดีมาก
มันคืออะไรอะพี่
มันเป็นมันเป็นของยอดฮิตที่ ถ้าได้เป็นเด็กมศวต้องไปกินครับ
อืมเตี๋ยวรู
ใช่เตี๋ยวรู
แต่ผมเข้าไปได้ผมไปชิม
มีคนมีคนพาไปกินไหม
ไม่ไม่เคย
เดี๋ยวพี่พาไป
เขาบอกแล้วเพราะข้างหลังผมกว้างคนข้างจึงสำคัญนะครับ
อ๋อ ใช่ มีพี่มาร์กอีกนะพี่มาร์กเป็นรุ่นพี่เราใช่ไหมถ้าเราติดไปพี่มาร์กเป็นรุ่นพี่เรา
นวะใช่ไหม ก็พี่มาเป็นพี่แล้วพี่เป็นพี่พี่อีกทีหนึ่ง
อ่า พี่เป็นพี่
เข้าใจไหม
พี่เหรอพี่เหรอพี่เหรอเยอะ
เป็นพี่ของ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 พี่
ทำไมเพิร์ดจะพูดให้พี่แก่จังเลยเพิร์ด
ผมเข้าไปปีหนึ่งพี่ก็ปีสี่เลย
ครับ พี่ว่า
กันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อายุมันเป็นเพียงตัวเลข
ตอนนี้ผมสิบเจ็ดตอนนี้ผมสิบเจ็ดพี่ตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่
ยี่สิบครับ
ยี่สิบผมอายุยี่สิบสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอีกสามปีพี่ยี่สิบสามโอ้
ชอบคนแก่เปล่า
ได้หมดครับถ้าน่ารักนะ ยอดยอดดอยเป็นไงบ้างครับพี่
นะฮะ
อากาศดีไหมครับ
ชอบเลยนะฮะ ยังชอบเด็กไหม โอ้โหกินเด็กเราตายไหมฮะ ไม่กล้าตอบเลย นะฮะ ครับ อะไรนะฮะ รู้สึกว่าในซีรีส์ก็เป็นอมตะอยู่นะฮะตอนนี้ รู้สึกเป็นอมตะมากเมื่อในซีรีส์เรื่องนี้
ครับผม
ครับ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 ไม่มีอะไรเพิร์ทไม่มีอะไรเพิร์ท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 เป็นเด็กที่ดีเพิร์ทแบบจะสอบติดมสว
หลุดไปอยู่คนเดียวเลยตะกี้ อ่า
โอเค very good
พินซ่อนครับผม พินซ่อนซ่อนพินยังไงเราก็รักกันครับผม
บอกแล้วซ้อนผิดใช่ไหม
รักอะไรดีเด้อ
เฮ้ยซ้อนผิดยืนหนึ่งเพิร์ท
อะไรนะครับพี่
ซ้อนผิดซ้อนผิด เล่นเกมอะไรก็ได้แจกได้เลย เขาบอกว่าให้เล่นเกมอะไรก็ได้แล้วแจกครีม
อ๋อ
เขาขอเลย
อ๋อใช่ครับ
เอางี้ พี่ให้เพิร์ทแจกเลยอ่ะ
แจกเลย
มันคือ ดี เอ ไอ อะไรฮะลองอ่านดูสิ
เฮ้ยพี่พี่
ขออ่านหน่อย เอาเอาวางวาง
อ๋อ
ได้ครับเดี๋ยวพี่เขาจะเป็นคนแจกให้นะฮะ
ได้ได้ได้
อ่าแจกยังไง
ยังไงดี
ใครเป็นทีมซ่อนพินยกมือขึ้น คนยกมือ
ใครใครพินซ่อนครับใครพินซ่อน
มีมีเท่าไหร่ครับมีเท่าไหร่ แจกมาห้าใช่ไหมฮะเราจะแจกทีมทีมซ่อนพินห้าทีมพินซ่อนห้าโอเคไหม นะครับ อ๋อ เขาฝากบอกว่ามีโพสเฟซบุ๊กใช่ไหมฮะ เฟซบุ๊กเขาบอกว่า ใครโพสแล้วให้โชว์ครับเดี๋ยวพี่เขาจะเดินไปแจกให้ นะฮะ โพสยังฮะไม่รู้ว่าครับมีกล่องหนึ่งอะเพิร์ทจับอยู่ในนี้ <laughs> ลองดูนะฮะ ใช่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 บอกเราให้แต่งตัวดีๆนี่ก็ก็แบบเปิดกระดุมตลอดเลย อะไรนะฮะ
หลงมาก
ใส่ดีๆใส่ดีๆ
ดูครั้งแรกครับ
ใส่ดีๆครับใส่ดีๆฮะ ใช่ใช่เมื่อกี้ก็แบบจะถอดทรงถอดซิปที่ไอคอนสยาม อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม
ถอดซิป ถอดซิปปลดได้ไหมอะ
ใจเย็นนะ เพิร์ทเพิร์ทปวดฉาล็อกเกอร์ขนาดนั้นเพิร์ทจะอยากไปอีกเหรอ มีสิบคน
เกมลำบากใจอีกแล้ว
เกมลำบากใจเขาบอกว่าให้ให้ชู เอางี้ก็ได้ครับ ใครใครที่เล่นเมื่อกี้ Facebook ใช่ไหมชูเลยฮะหันหันหน้ากล้องแล้วชู Facebook เดี๋ยวเราเราจะให้ เพิร์ดเป็นผู้ชี้ให้ก่อนเลยอ่ะเพิร์ดชี้ให้ใครครับใครแบบชู Facebook เลยเราจะให้เลย มาเร็วก่อนเพิร์ดชี้อ่ะนู่นนู่นนู่นใช่ไหม เอาไว้เอาไว้ก็ได้ครับนี่นี่นี่ครับตรงนี้เลยตรงนี้เลย
สลับฝั่งอะครับ
นู่นครับนู่นครับนู่นครับด้านนู้นเลยพี่ใช่ด้านนี้มีไหมด้านนี้มีไหม
ด้านนี้มีไหมเอ่ย
ด้านนี้มีไหมฮะมีใครให้มากกว่า นะฮะ ความรู้สึกพี่เหมือนกับเราเราไม่ได้ลงกับเพิร์ดเราเหมือนเป็นอีเวนต์ต่อ เหมือนเป็นอีเวนต์ต่อ
อีเวนต์นะ
ใช่ นะครับครับผม ใช่ใช่ใช่ จะให้เพิร์ดเป็นผู้เลือก เด็กน้อยผู้เล่นฟอง เดี๋ยวพี่ซื้อปืนปืนยิงยิงฟองมาให้ไปเฟิร์ส มันมันเป็นการ มันเป็นการผสมระหว่าง Facebook กับเพิร์ดรวมเฟิร์ส
เฟิร์ส
First
ตามไม่ทันแล้ว
อะไรนะ
ใครถ่ายรูปรวม
ไม่เป็นไม่เป็นไรเพิร์ดคือ ถ้าตามไม่ทันเดี๋ยวพี่สอนให้ อ่า นะฮะ ดีไหมดีไหมดีไหม
เฟิร์สก็
First แรก
first kiss first อะไร first อย่างอื่น first พูดมาด้วยฮะ
First คือครั้งแรก
first คือคือครั้งแรก
ฮะ
ทีนี้ก็เป็นครั้งแรกของเอมเหมือนกัน
ซีรีส์ครั้งแรกของเราสองคนเลยใช่ไหม ซีรีส์เรื่องแรกของเราสองคนเล่นด้วยกันใช่ไหมฮะอ่า first first
ใช่ ถ่ายถ่าย
ถ่ายรูปครับโอ้ถ่ายรูปได้เลยฮะเขาบอกจะถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ได้ครับ
อันนี้
อ่าถ่ายรูปนะคะเอาตรงนี้ล่ะ ได้ไหมคะ